สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel NUBWO-X Official นะครับ วันนี้ผมมีเมาส์รุ่นใหม่นะ จริงๆแล้วเป็นเมาส์ที่เคยออกมานานแล้วนะฮะในระยะหนึ่งแล้วแหละ กับรุ่น NM90 นะ แต่ว่าวันนี้เป็น NM90 M2 เป็นรุ่นอัปเกรด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเจ๋งและมันอัปเกรดจากเดิมมากขนาดไหนนะครับผมก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ฟีเจอร์ของเมาส์กันก่อนเลยนะครับผมเมาส์รุ่น NM90M2 เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับปุ่มกดถึง 8 ปุ่มด้วยกันนะครับตัว DPI เนี่ยสามารถปรับได้ถึง 12,800 DPI เลยนะครับผมเรียกว่าสูงมากๆนะฮะก็พอดีกับการเล่นเกมเลยนะครับผมส่วนฟังก์ชันต่อไปก็คือเป็นสวิตช์หัวโน่นั่นเองนะครับสวิตช์คลิกนั่นแหละนะครับตัวนี้จะสามารถคลิกได้ถึง 10 ล้านครั้งเลยนะครับผมฟังไม่ผิดครับคลิกได้ 10 ล้านครั้งเยอะมากๆเลยนะครับส่วนเซนเซอร์นะครับตัวนี้จะใช้ชิปเซตของ Instant A825 บวก MCU นะครับที่เป็น Marvel Cinematic Universe ไม่ใช่นะครับผม MCU ก็คือเป็นเหมือน IC Memory ในตัวของเมาส์นั่นเองนะครับสามารถที่จะเก็บพวก preset ต่างๆของเมาส์ที่เราเซตไว้ได้ที่ตัวเมาส์เลยนะครับเวลาแบบย้ายเมาส์ไปใช้กับเครื่องอื่นอะไรอย่างนี้แล้วก็โหลดซอฟต์แวร์มาใช้เนี่ยมันก็จะใช้ preset ตรงนั้นของเมาส์ได้เลยนั่นเองประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปก็คือตัวนี้จะเป็น RGB นะครับ RGB ที่มีโหมดไฟสามารถเปลี่ยนโหมดได้เหมือนกันนั่นเองนะครับฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็น polling rate นะครับผมพูดถึง polling rate แล้วเมาส์ gaming ก็ต้องมี polling rate ที่สูงสูงไว้ก่อนนั่นเองนะครับเอาไว้ปรับนะครับสำหรับเมาส์รุ่นนี้เนี่ย polling rate จะอยู่ที่ 1,000 เฮิรตซ์เลยนะครับผมซึ่งสามารถที่จะกดปรับได้ในซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งนะว่าจะปรับแบบ 500 หรือ 250 หรืออะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเมาส์ตัวนี้จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB 2.0 นะครับสามารถใช้งานได้หลายแพลตฟอร์มเลยเป็น Windows เป็น Mac หรืออะไรอย่างนี้สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับส่วนสายเนี่ยจะให้สายยาวมาถึง 1.5 เมตรด้วยกันเลยนะครับเป็นสายถักด้วยนะเพราะฉะนั้นเรื่องการขาดในของสายเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับที่หลังกล่องนะครับเขาจะบอกขนาดของเมาส์ไว้นะครับก็เป็น 127 คูณ 73 คูณ 41 มิลลิเมตรนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 140 บวกลบ 10 ถือว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ขนาดเมาส์เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นเมาส์ที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่าเมาส์มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เรามาดูที่ตัวเมาส์กันบ้างดีกว่านะครับ เรามาพูดถึงรูปทรงของมันนะครับ แล้วก็วัสดุของมันกันดีกว่านะครับสำหรับเมาส์รุ่น NM90M2 ต่อไปนี้ขอเรียกว่า 90M2 แล้วกันนะครับ จะได้สั้นๆนะสำหรับ 90M2 นะครับผมลักษณะของเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบ ergonomic เลยนะครับผมรูปทรงแบบเน้นจับถนัดมือนะครับผมคือวางมือลงไปเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่ามันรับกับมือแบบโอบล้อมมือมากๆเลยนะครับเมาส์แบบนี้ใช้งานนานๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมไว้เล่นเกมไว้ทำงานได้สบายมากๆเลยนะครับผมวัสดุของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนพลาสติก ABS นะครับที่ผิวด้านบนนะครับจะเหมือนพลาสติก ABS ที่มันจะออกด้านๆสากๆนิ้วนิดนึงส่วนด้านข้างก็เป็น ABS เหมือนกันนะครับผมตรงนี้มันจะช่วยกันเหงื่อด้วยนะครับเขาเหมือนแบบเจาะเป็นรูมาอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะเกาะนิ้วนะครับผมเวลาเหงื่อมือออกเยอะๆก็จะช่วยให้มันไม่ลื่นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่วางนิ้วก้อยเนี่ยที่วางนิ้วก้อยของเราเนี่ยนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยนะครับก็เป็นแบบกันลื่นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีรางไฟนะฮะเป็นรางไฟ RGB ตรงนี้นะครับผมเป็นรางไฟรอบเลยนะครับนี่ด้านข้างนี้ปุ่มก็เป็นปุ่มแบบ ABS เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะนี่กด นี่ปุ่ม backward forward นะครับแล้วก็เป็นปุ่มพิเศษตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม fire key นั่นเองนะตรงนี้ก็เป็น ABS นะครับตรง scroll mouse ตรงนี้เนี่ยจะเป็น scroll mouse แบบยางนะครับแล้วก็โอ้โห มันใหญ่มากเลยนะ scroll mouse อันนี้นะครับเหมือนพวกล้อรถของเล่นน่ะใหญ่มากเลยนะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าหา scroll mouse เจอแน่นอนนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับติดนิ้วเลยอันนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะอันนี้ผมชอบมากแต่เขาไม่ได้โชว์นะครับก็คือตรงท้ายเมาส์ข้างล่างเมาส์ตรงนี้มันเป็นเหมือน metal plate นะครับผมตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นแผ่นเหล็กเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหล็กหรือว่าเป็นอลูมิเนียมตรงนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนในการช่วยที่ทำให้เมาส์มีน้ำหนักนะครับตรงนี้ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น QR code นะครับผมตรงนี้เอาไว้เข้าไปแบบสแกนกับมือถือเข้าไปดูตามร้านของเราอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เข้าเว็บไซต์เข้าโซเชียลต่างๆนะครับก็มีโลโก้ของเราตรงนี้นะครับนี่ฮะ nubwo NM90M2 ตรงนี้ข้างบนแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแผ่นกันลื่นนะครับผมจะมีมาให้ถึง3จุดด้วยกันนะฮะตรงนี้เป็นแผ่นยาวแล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของวัสดุและดีไซน์นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไฟกันดีกว่านะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานของเมาส์ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็น USB นะครับนี่ฮะเป็น USB แบบนี้นะครับก็เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์แค่นั้นมันก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยทันทีนะครับเป็น plug and play นะครับไฟก็จะเป็นไฟแบบนี้นะฮะเป็นไฟแบบ RGB นะซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดไฟได้ภายในซอฟต์แวร์นะครับผมตัวเมาส์เองไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับมันก็จะไม่มีปุ่มลัดให้เปลี่ยนเนาะแต่ว่าสามารถที่จะไปแก้ปุ่มลัดต่างๆบนเมาส์เนี่ยในซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับจะให้ปุ่ม backward forward ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดไฟก็ได้เหมือนกันนะครับผมจะเปลี่ยนปุ่ม DPI ตรงนี้ ให้เป็นแบบเปลี่ยนโหมดไฟหรือว่าเป็น macro หรือเป็นอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้หมดเลยนะครับผมส่วนเรื่องของการเปลี่ยน DPI นะครับสามารถที่จะทำที่ตัวเมาส์ได้เลยนะครับตัวเมาส์มันจะมีปุ่มบวกกับปุ่มลบตรงนี้ ถ้าเรากดปุ่มบวกก็เป็นการเพิ่ม DPI นั่นเองนะครับมันก็จะมีไฟบอกเห็นไหมนี่สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน คือตรงเนี้ยมันจะบอกว่าเราใช้ DPI ระดับไหนอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ DPI loop นะคือแบบว่าเรากดบวกไปเรื่อยๆอ่ะมันจะไม่เริ่มไปแบบมันจะไม่วนกลับไปต่ำสุดนะครับ มันจะมีปุ่มลบอยู่เอาไว้ลด สามารถที่จะไปแก้ในซอฟต์แวร์ได้เหมือนกันนะให้เป็นแบบ DPI loop หรืออะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะในซอฟต์แวร์นะครับ ส่วนไฟบอก DPI ตรงเนี้ยเราก็ แก้ในซอฟต์แวร์ได้เหมือนกันนะ เอาไว้จำนะครับ ช่วยจำว่าเราใช้ DPI อะไรอยู่นะครับ ตรงนี้มาดูในปุ่ม backward forward นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะฮะ มันจะวางแบบว่าใกล้นิ้วโป้งนิดนึง อาจจะลั่นง่ายนิดนึงนะสำหรับคนที่แบบว่าเกร็งๆเวลาเล่นเกมแล้วแบบกำลังตื่นเต้นเลยอะดรีนาลีนหลั่งแล้วโอ้โหยิงยับอย่างเงี้ยนิ้วโป้งอาจจะมีการไปโดน backward forward ได้ตรงนี้ลองไปเซตปุ่มให้มันแบบไม่อันตรายดูนะตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานแบบว่าจนเซียนแล้วอ่ะตรงนี้มีประโยชน์จัดๆเลยนะครับผมแล้วก็ถัดลงมานะครับเป็นปุ่ม fire key ตรงนี้เขาวางปุ่มมาอยู่ตรงนิ้วโป้งพอดีเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจับให้ดูอย่างนี้ คือเนี่ยมันวางไว้ตรงนี้พอดีเนี่ยเราพร้อมที่จะกดใช้งานได้ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยลั่นง่ายแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปุ่มให้มันเป็นปุ่มนู่นปุ่มนี้อยู่ตรงนี้อาจจะเผลอไปกดได้ แต่ว่าผมลองใช้เล่นเกมแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มันถนัดมากด้วยซ้ำนะครับ เวลาแบบว่าเราจะยิงใครสักคนอย่างเงี้ยแล้วใช้ Fire Key เนี่ย Fire Key ก็คือปุ่มเนี้ยมันจะสามารถที่จะยิงแบบว่ารัวไปให้เราเลยประมาณ 3 นัด ปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้เลยนะครับผมถ้ากดครั้งเดียวเนี่ยมันยิงตึงตึงตึงอย่างนี้เลยนะครับผมลองใช้กับปืนสั้นแล้วนะครับยิงปืนสั้นทีเดียว 3 นัดเลยนะฮะโอ้โหแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็วางมือวางนิ้วถนัดมากนะครับส่วนการคลิกนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงคลิกกันดีกว่าว่าเสียงคลิกเนี่ยมันจะประมาณไหนนะอันนี้ก็จะเป็นคลิกซ้ายเนาะ อันนี้คลิกขวานะครับ Clicky อยู่นะแต่ว่าไม่ได้ดังมากขนาดนั้นนะไม่ได้เป็นการรบกวนขนาดนั้นนะครับผมไปดูในส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าระหว่าง NM90M แล้วก็ NM90M2 ตัวนี้เนี่ยมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็มันถูกอัปเกรดอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกก็คือในเรื่องของสวิตช์นั่นเองนะครับสวิตช์ตัวคลิกนะครับตัวคลิกของตัว NM90M เนี่ยจะเป็นตัวคลิกที่สามารถคลิกได้เพียง 5 ล้านครั้งเท่านั้นนะครับผมส่วนตัว 90M2 เนี่ยจะเป็นตัวคลิกที่สามารถคลิกได้ถึง 10 ล้านครั้งขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับผม ในส่วนต่อไปก็คือในเรื่องของ DPI นั่นเองความเร็วของเมาส์นะครับ ตัว NM90M ปกติเนี่ยนะครับจะเป็น DPI อยู่ที่ 6,400 DPI นะ DPI สูงสุดนะครับ ส่วน M2 นะครับ DPI สูงสุดจะปรับได้ถึง 12,800 DPI เลยนะครับผมโหขึ้นไปเท่าตัวนะฮะ แล้วก็ชิปเซตตรงนี้เรียกว่าเป็นอย่างสุดท้ายนะฮะแล้วก็สำคัญมาก ๆ เลยก็คือชิปเซตนั่นเองนะครับ ตัว 90M ปกติเนี่ยนะครับผมตัวนี้จะใช้ชิปเซตของ SunPlus 6651B นะครับผมเป็นชิปเซตที่จริง ๆ แล้วมันก็เหมาะแล้วนะครับสำหรับการใช้งานในการเล่นเกมแล้วก็ใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ว่าพอมาเป็น M2 นะฮะ 90 M2 เนี่ยตัวนี้จะถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็น Instant A825 นะครับผมซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่เราจะพบเจอได้ในเมาส์ของ nubwo ในหลาย ๆ รุ่นเลยนะ ทั้ง nubwo และ nubwo X เลยนะครับ เป็นเมาส์ที่เหมาะกับการเล่นเกมมากกว่าเดิมนะครับผมให้ความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเมาส์รุ่นนี้นะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ระหว่างรุ่น NM90M กับ NM90M2 นะครับผมเรียกว่าอัปเกรดขึ้นมาจากเดิมเยอะเหมือนกันนะสำหรับอันนี้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับสำหรับเมาส์ NM90M2 นะครับเป็นเมาส์ที่เหมาะกับการใช้ทำงานแล้วก็เล่นเกมในเวลาเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็เมาส์ออกมารูปทรงแบบ ergonomic ทำให้ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับผมจับถนัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกกับฟังก์ชันที่มาแบบจัดเต็มขนาดนี้นะฮะไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมใครอยากได้เมาส์รุ่นนี้นะสามารถที่จะหาซื้อได้แล้วตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ